ครับ สวัสดีครับ เป็น Toyota Revo นะครับ เข้ามานะฮะ ติดฟิล์มรถยนต์นะครับผม อันดับแรกแล้วก็ ล้างรถ เรียบร้อยก่อนนะครับ หลังจาก ที่เราลอกฟิล์มเสร็จนะครับ ก็ไปล้างรถแล้วก็เข้ามานะครับ ติดฟิล์มในห้อง แอร์นะครับผม ซึ่งเป็นมาตรฐานของเราอยู่แล้วนะครับ นะครับ และคันนี้ก็นะครับใช้ บานหน้านะครับ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม คันนี้นะครับใช้เป็น ASWF นะครับผม ซึ่งเป็นมาตรฐานของอเมริกา นะครับ ลูกค้าที่ใช้จริงนะครับ ให้การยอมรับนะครับ ตอบโจทย์การใช้งานทั้งกลางวันและก็ กลางคืนนะครับผม และก็เป็นทัศนวิสัยจาก ห้องโดยสารด้านใน นะครับ มองเคลียร์นะครับ มืดนอกสว่างในนะครับตัวนี้ นะครับ นะครับ จะติดฟิล์มรถยนต์นะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ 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 ห้า หก นะครับ มีโปรโมชั่นรองรับนะครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ รีวิวเป็น Revo นะครับผม คันนี้เข้ามาติดฟิล์มเป็นเอ่อ ASWF นะครับ เป็นฟิล์มอเมริกานะครับ บานหน้านะครับ ใช้เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คู่หน้านะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นชุดหลัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นะครับ มืดนอกสว่างในนะครับ ตัวนี้กันร้อนสูงนะครับผม นะฮะ แนะนำเลยนะครับ ASWF นะครับ พามาชมนะครับ ทัศนวิสัยจาก มุมมอง ด้านใน นะครับ เคลียร์ตานะครับผมสบายเลยนะครับ เหมือนเราใส่แว่นกันแดดดีๆนั่นเองนะฮะ ข้างหน้า ห้าสิบ คู่หน้า หกสิบ แล้วก็ชุดหลังเป็น แปดสิบ นะฮะ สุดยอดครับบอกเลย